นี่ค่ะเป็นไงคะคนเราเนี่ยไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะตื่นเช้ามามันดูไม่ได้เลยพอแต่งแล้วมันได้อย่างนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณที่โลกนี้มีเครื่องสำอาง <laughs> พี่ตั๊กมาแล้วนะคะเดี๋ยวถ่ายพี่ตั๊กแล้วก็เดี๋ยวพี่ตั๊กมาลองชิมอาหารด้วยนะว่าร้านเราเนี่ยมีอะไรอร่อยบ้างก็จะแนะนำพี่ตั๊กเป็นหอยทอดสองหอยเป็นผัดไทยนะเป็นปลาเห็ดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยพี่ตั๊กก็คงแบบชิมอย่างละคำสองคำเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้วเดี๋ยวมาลองดู react ของพี่ตั๊กว่าเป็นยังไงบ้างอร่อยหรือไม่อร่อยนะ ตัวนิดหนึ่งดีใจมากเลยวันนี้พี่ตั๊กมาพี่ตั๊กดีใจตั้งแต่แบบโทรศัพท์สายแปลกฮัลโหลพี่ตั๊กนะพี่ตั๊กมยุรา
ต้องมา ใช่ไหม ต้องพูดเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเวลารับโทรศัพท์ปุ๊บแต่เราจะเงียบก่อนเรากลัวเป็นพวกอะไรนะคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมเพราะงั้นก็เลยบอกว่าพี่ตั๊กมยุรา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่ตั๊กมยุราเสียงชัดมากค่ะโอ้พี่ตั๊กมีอะไรครับพี่ตั๊กพี่จะมาถ่ายร้านส้มอ่ะโอ้ยดีใจมาก
ตัว ไม่เจอกัน
เพราะพี่ตั๊กหยุดถึงร้อย
เราเจอกันครั้งสุดท้ายที่สนามไดกอล์ฟ
อ๋อใช่
นั่นน่ะแล้วก็แวบเดียว
วันนั้นไปเจอพี่ตั๊กโจอี้บอย แม่ไปสนามกอล์ฟที่หนูไปอ่ะ
โพธาลัย
โพธาลัย
อ๋อโพธาลัย
สนามไดพี่ใช่
เยอะแพงมาก
โยกบอกว่าโยกไม่ไปแล้วแม่ที่นั่นแพงมากสำหรับโยกแล้วไปเจอพี่ตั๊กพี่ตั๊กดีใจมากเอาส้มมาไงส้มมาตีกอล์ฟเหรอไม่ใช่พี่ตั๊กหนูไม่ได้ตีกอล์ฟแม่นัดลูกค้าปรึกษาศัลยกรรม
แต่ว่าแม่เคยบอกว่ามีคนหนึ่งที่ทำให้แม่อยากตีกอล์ฟก็คือพี่ตั๊ก
ใช่
แม่เคยเล่าให้หนูฟังว่าพี่ตั๊กอยากให้แม่ drive กอล์ฟไป drive กอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ไปไดกอล์ฟ
ใช่
ไปแบบยุแรงยุ
ก็ยังตีอยู่จนบัดนี้
ใช่พี่ตั๊กจำได้ไหมถ้าวันใดเธอตีกอล์ฟฉันให้ไม้เธอชุดหนึ่ง
อันนี้ทวงไปเลยไม่มีไม้เยอะมากเดี๋ยวให้
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ตี
ยังไม่ได้ตีค่ะพี่กอล์ฟเหรอ
เอาหรอต้องหัดไปเลยไปเลยต้องไปตีนะวันนี้มาเยี่ยมที่ร้าน
โอ้ โหขอบคุณ
โอ้ร้านก็ติดริมน้ำจริงๆแล้วมีก๋วยเตี๋ยวตั้งหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะชิมด้วยแล้วพี่มาถ่ายรายการด้วยเพราะงั้นก็ถือว่า happy เพราะว่าเห็นร้านแล้วก็งงเลยนะเพราะที่จอดรถเยอะเลย
ลูกอยู่ๆพี่ตั๊กแบบพี่ตั๊กมาคือแม่แบบ
แม่กับพี่ตั๊กหนูเรียกไม่ถูกเลยเรียกอะไรดีเรียกพี่ตั๊ก
โอ้ แม่กับพี่ตั๊กดูหน้าได้เลยลูก
แม่กับพี่ตั๊กอะ
แม่ก็ไม่ตา
หนูจะเรียกป้าลงคอเหรอ
ไม่ลงจริงๆไงแม่กับพี่ตั๊กเจอกันตอนอายุเท่าไหร่กันคะ
อุ้ยแม่ต้องถามแม่อายุเท่าไหร่
แม่ตอนที่แม่เข้าวงการ
20 ปีได้ไหมเข้าวงการกี่ปี
22
22 ปีค่ะ
นั่นแหละก็ลบไปสิ
35 ปีค่ะ
ตอนนั้นแม่อายุเท่าไหร่
แม่อายุ 35 ค่ะส้มเจอพี่ตั๊กนะพี่ตั๊กอยู่อายุประมาณไม่เกิน40หน้าพี่ตั๊ก
3 ประมาณนั้น
40กับหน้านี้คือมันไม่แตกต่างกันเลยและทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะส้มเป็นคนพาลูกค้าไปศัลยกรรมส้มรู้ว่าพี่ตั๊กไม่ได้ดึงหน้า
หนูรู้ว่า
คืออะไรทำไมหน้าตาบล็อกอยู่อย่างนี้
ใครเปลี่ยนสุดหนูเพราะหนูก็เคยเจอพี่ตั๊กตอนหนูอายุแบบโตเท่านี้
โอ้
หมา
นอนอยู่
นอนอยู่
ขอบคุณนะขอบคุณพี่ตั๊กเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณพี่ตั๊กขอบคุณนะคะพี่ตั๊กแวะมาขอบพระคุณค่ะ
ค่ะนะขอให้เฮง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 
มีอะไรให้หนูช่วยบอกได้เลยค่ะ
โอ้ยินดี
หนูอาจจะเป็นแบบตัวน้อยนิดถ้าอยากให้หนูช่วยเรื่องอะไรบอกได้เลยค่ะพี่ตั๊กจ๋า
โอ้ขอบคุณมากเฮงเฮงรวยรวย
ขอบคุณด้วยวันนี้พี่ตั๊กมีอันนี้มาฝากด้วยยูล่า
อ๋อเหรอ
เอายูล่ามาฝากเอายูล่ามาฝาก
หนึ่งเซตเลยหนึ่งเซตเลย
ยูล่าเป็นกันแดดแบรนด์แรกในชีวิตที่หนูใช้
ตอนนี้เขาปรับสูตรใหม่
ปรับสูตรใหม่แล้วใช่ไหมเราจะต้องไปลองใช้
แต่ว่าก็
อุ้ยอยู่ไหนอะหนูอยู่ไหนอะหนูไปเอาถุงของฝากมาหน่อยสิถุงของฝากเดี๋ยวมาโชว์หน่อยที่มีอะไรบ้างอันนี้แม่ขอ
อ่ะโอเค
แป้งเบอร์อะไร
แป้ง
เพราะว่าไม่เป็นไรมันมีสองอัน
42 43นะ
เอา skincare
เซรั่มแม่เอาได้
อันนี้ของแม่ด้วยกันเนาะเอาแม่ขอ
อันนี้
skincare แล้วก็กันแดดแล้วก็แป้งหนึ่งตลับ
มีแป้งด้วยอันนี้ให้ไป
เอ้ลูกเอา
ฉันไม่น่าเอามาโชว์เธอเลย
อันนี้ลูกเขานะเนี่ยนี่ลูกนะลูกส้มนะเนี่ยเห็นไหม
ลูกเองค่ะ ขอบคุณ
แบ่งกันลูกแบ่งกันอยากได้อะไรบอก
ลูกสาว เดี๋ยวไปใช้ติดใจอันไหนเดี๋ยวโทรหาขอบคุณพี่ตั๊กค่ะขอบคุณค่ะน่ารักค่ะมายังเอาของมาฝากเลย
เฮ้ยจะเอาอะไรบอก
ได้เลย
ได้จ้ะพี่ตั๊กจ๋าแป้ง
ทาแต่งหน้าเก่งอยู่แล้วเนี่ย
โอเค
ให้พี่ตั๊กไปพากลับบ้านก่อนแม่เป็นเจียวต่อได้แล้ววันนี้เป็นคลิปเธอทำอะไรบ้างในร้านเนี่ย
เดี๋ยวรอลูกค้าถ้าลูกค้าสั่ง
ไม่ใช่ไม่เธอเล่า
เอาง่ายๆถ้าปกติใช่ไหม
ให้ฟังก่อนตื่นมาเนี่ยเธอทำอะไรบ้าง
ตื่นอาบน้ำแต่งหน้าขับรถมาที่นี่นัดพี่ตั๊กไว้จำได้ก็เลยมาถึงปุ๊บลูกค้าเรียกเลยค่ะก็ไปรับลูกค้าไปดูไหมคะบรรยากาศว่าฉันรับลูกค้าเป็นยังไง
ไปดูดูตามไปดู
คุณแม่สวัสดีค่ะ อาหารอร่อยเหรอคะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไปแนะนำเพิ่ม
นะ signature เลยค่ะไส้ทอดปลาเห็ดนะปลาเห็ด นะก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงด้วยขอบคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้คืออะไรคะสั่งอะไรมาทานกันคะเนี่ย
ว่างค่ะ
หมดทุกอย่างอะไรอร่อยสุดที่มาแบบชอบเลย
หอยทอด
หอยทอด ไส้ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเส้นนุ่มมากสรุปแล้วมันอร่อยทุกอย่างนะถ้าพูดอย่างเงี้ยอันนั้นก็อร่อยนี่ก็อร่อยคือถ้าไม่อร่อยมันไม่เป็นอย่างนี้เนาะอันนี้มันยืนยันได้เลยเนาะขอติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ
หนูขอถามความคิดเห็นหน่อยค่ะคิดว่ายังไงกับคอมเมนต์ที่บอกว่าให้น้อยคะ
โอ้โห เอาอะไรมาน้อยคะอิ่มแล้วคะเนี่ยเต็มจานเลย
คือเอาตรงไหนมาน้อยอ่ะงงมากเป็นยังไงบ้างคะอันนี้เพิ่งมาเหรอคะหมดเลยหมดเลยหมดเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวน้อยไหมอ่ะ
ไม่น้อยนะคะกำลังพอดี
กำลังพอดีเลยนั่นไม่ทานผักใช่ไหมคะ
กินค่ะยังกินไม่ได้
อ๋อยังกินไม่เสร็จโอ้ยโทษทีค่ะเอาถ่ายรูปค่ะโอ้อะไรอร่อยคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยอะ
ส้มเห็นไหมสั่งทุกอย่างเลยโต๊ะเล็กไปเลย
โต๊ะเล็กแล้วค่ะตอนนี้ <laughs>
เขาสั่งครบทุกเมนูนะ ค่ะเกือบครบเกือบครบเมนูแล้วค่ะ
ค่ะ
บะหมี่พิเศษหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ น้ำใสใช่ไหมคะ
แห้งแม่แห้ง
โอ้แห้งค่ะขอโทษค่ะไอแอมซอด้วงค่ะ
น้ำตาลปี๊บใส่เป็นก้อนเพราะว่าตั้งใจตักเป็นก้อนนะคะ
ใช่ค่ะต้องเป็นก้อนค่ะเสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะอยู่ที่น้ำตาลปี๊บด้วยนะน้ำตาลปี๊บจะมีความหอมนะคะต้มยำไม่ใส่ถั่วลิสงค่ะพร้อมค่ะบะหมี่แห้งพิเศษค่ะเรียบร้อยค่ะ เกี๊ยวทอดนะคะเราจะทอดใหม่ๆสดๆอย่างนี้นะคะเชื่อไหมบางวันเนี่ยส้มยืนทอดเกี๊ยวเนี่ยแล้วก็ทอดปลาเห็ดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะปลาเห็ดเนี่ย18 กิโลทอดคนเดียวแบบแขนนี่เกรียมเลยอะอยากให้รู้ว่าแม่ทำงานหนักนะลูกจานนี้รู้ไหมคะว่ากี่บาท49 บาทค่ะร่อยเกี๊ยวใส่หมูสับตรงนี้ค่ะนี่ค่ะเราจะเป็นพนักงานห่อเกี๊ยวใส่หมูสับอันนี้ก็คือแบบว่าวางมันสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ
แล้วเนี้ย อารมณ์ไหนอะ
อารมณ์แม่นี่แหละค่ะแล้วเป็นคนสวยไงคะฉันก็ต้องทำอะไรสวยๆเห็นไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเมนูเพิ่มนะเกี๊ยวกรอบผัดไทยนะคะเรามีไส้ทอดสุโขทัยต่อไปจะมีปีกไก่สวรรคโลกค่ะในสูตรเดียวกันสำหรับคนที่แบบไม่กินไส้ดูทุกคนน้ำซุปเราทุกคนดูกระดูกเนี่ยคือเป็นติบๆโลนะคะต้องทยอยตักเข้ามาแบบนี้
อารมณ์ไหนอารมณ์แม่
น้ำซุปกระดูกหมูค่ะชอบมากอ่ะหนูชอบไหม
หนูชอบมากแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าอยากได้กระดูกบ้าง
ก็ต้องตบกับแม่ก่อน
ถ้าลูกค้าบอกอยากได้กระดูกบ้างถ้าสมมติว่าวันนั้นลูกค้ามาในตอนที่กระดูกเรา
กระดูกเดือยได้เลยค่ะ
ยังมีอยู่ขอได้เลยนะคะอันนี้ไม่คิดตังค์เนาะ
ได้เลย ไม่คิดตังค่ะ
แม่แก้ข่าวให้หน่อยหนูไม่ได้ท้อง
หยกไม่ได้ท้องนะคะหยกกินอิ่มค่ะ
เนี่ยอันนี้อร่อยมากทุกคนตรงนี้อร่อยของจริงเลยมันจะมันอะไรอะทำ
ได้
one day vlog 1 ล้าน1 วันอยู่ร้านอะ ไม่ทำงาน
เลย
ไม่ทำงานเลยอะ กินไปแล้วครึ่งคลิปอะ
วันนี้ไม่ยุ่งค่ะคือวันนี้เป็นวันที่เราถ่ายคือวันศุกร์บรรยากาศจะเรื่อยๆถ้าเสาร์อาทิตย์คือไม่มีโอกาสได้นั่ง
คือเสาร์อาทิตย์อะหนูไม่อยากเข้ามาคือจริงๆหนูก็อยากเข้ามาถ่ายในวันที่ร้านคนเยอะแต่ว่าเวลาที่เข้ามาเสาร์อาทิตย์อะมันจะแบบไม่ได้ถ่ายถ้าเดินไปตรงไหนมันจะเกะกะเขาไปหมดเลย
เธอ
แม่เล่าหน่อยว่ามีดราม่าอะไรบ้างแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
คือ
หลังจากนั้นเราจัดการปัญหายังไงบ้าง
ดราม่าที่เป็นดราม่าก็คือเริ่มต้นจากคลิปที่ทุกคนอันนี้คือกินไปแล้วคือ1จานเนี่ยมันจะมีปริมาณที่แบบอิ่มพอดีถ้าสำหรับคนปกติทั่วไปนะอิ่มพอดีที่มันเป็นดราม่าคือพอเวลาที่สั่งเนี่ยอยากกินนะก็บอกเชฟบอกว่าเจ๊ขอผัดไทยจานเขาก็จะผัดมาเยอะเนี่ยมันเยอะสำหรับแม่แม่กินไม่หมด
มันเยอะสำหรับแม่นะทุกคน
สำหรับแม่มันเยอะ
ที่ทุกคนมองว่ามันไม่น่ากินอ่ะหนูเจอปัญหาแล้วคือสีเราซีดแต่เรื่องสีเนี่ยมันบอกเรื่องรสชาติไม่ได้นะ
ค่ะ เพราะที่เขาสีเข้มอ่ะเขาอาจจะใส่ซีอิ๊วให้สีมันสวยแต่ว่าถ้าใส่ซีอิ๊วพวกมันจะผิดสูตรค่ะ
หนูว่ามันแล้วแต่สูตร
มันจะมีกลิ่นซีอิ๊วเราไม่เอาค่ะเพราะว่า
มันอร่อยแล้ว
สูตรดั้งเดิมเราไม่มีคือจริงๆแล้วว่าสามารถผัดให้สีมันเข้มกว่านี้ได้โดยการที่ตอนที่ใส่น้ำตาลที่น้ำซอสนะคะเคี่ยวน้ำซอสให้มันเข้มก็ได้แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่รสชาติเท่านั้นเองโอเคตรงนี้ถ้าสีไม่น่าสีดูแบบ จืดๆเนาะเดี๋ยวแม่ไปปรับปรุงเรื่องสีสันแล้วกันโอเค
ใช่ ถ้าลูกค้าหนูถึงบอกว่าติเพื่อก่อหรือติคอมเมนต์จากการที่เขามีประสบการณ์ที่มาจริงๆอะไรเงี้ยอะไรที่เราปรับปรุงได้เราปรับปรุงหมดเลยแต่บางอย่างเราปรับปรุงไม่ได้เพราะมันเป็นสูตรเราอย่างเงี้ย
เช่นแบบเปลี่ยนกระทะเถอะค่ะใช้กระทะนี้ทำไมอันนี้ไม่เปลี่ยนค่ะถ้าพูดกันแบบภาษาแบบแม่เลยนะก็ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายอะที่เราเกิดมาแล้วเราเห็นนะถ้าย้อนไปก็ปีนี้แม่58แล้ว ก็ตั้งแต่ออกมาซื้อผัดไทยกินเป็นอะก็เห็นกระทะเป็นแบบนี้อะเป็นกระทะเหล็กแบนๆแบบนี้
คือหนูว่า
เขาเป็นกระทะที่ผัดไทยด้วยแล้วขายหอยทอดด้วยกระทะเดียว
ก็แล้วแต่ร้านจะใช้แต่ร้านเราเลือกจะใช้แบบนี้แต่คือ ความแตกต่างมันน้อยมาก
อยู่ที่เชฟค่ะเอกออก
หนูว่ามาถึงอะหนูอยากให้ลูกค้าได้ชิมแบบที่ยังไม่ได้ปรุงก่อนนะ
ใช่ออรี่ก่อนเลยยังไม่ต้องเติมมะนาวไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ
คือในความที่แบบสีมันจืดอะ
สีมัน
ลองชิมก่อนสีมันซีดอะ
จืด สีมันซีดค่ะ
ลองชิมก่อนหนูว่ารสชาติมัน
มันครบรสแล้วนะ
หนูว่าชอบคำที่พี่ตั๊กพูดมากเมื่อกี้พี่ตั๊กมาใช่ไหมหนูชอบคำที่พี่ตั๊กพูดมากมันคืออาหารธรรมชาติอะผัดไทยนะหมายถึงผัดไทยอย่างเดียวนะไม่ได้ถูกปรุงแต่งจนมันแบบจนมันคือก็
ผัดไทย หนีคำว่าธรรมชาติหมด
อันเนี้ยเรากินไปก็ยังมีกลิ่นที่เราปรุงเข้าไป วัตถุดิบทุกอย่างมันยังแบบ มันมีกลิ่นของมันอะแล้วเรามีดราม่าอะไรให้น้อยต้องให้น้อย
ก็พ่วงมากับคำว่าแพง
แพง
ต้องบอกก๋วยเตี๋ยวข้างทางเดี๋ยวนี้ก็คือชามละ40 40 50
ตอนนี้เราปรับลดแล้วนะคะจากตอนแรกราคา59 บาทตอนนี้เหลือราคาชามละ49 บาท
แม่เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้างทางเส้นกาญจนาก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
60
60ค่ะพี่บอกเราขาย59แพงตรงไหนเนาะ
เนี่ยอันนี้ถ้วยธรรมดาอันนี้ถ้วย49 บาท
เนี่ยราคาขาย
คือก็เหมือนที่แม่บอกนะคะลูกค้าทุกคนชอบเส้นเยอะเส้นน้อยไม่เหมือนกันจริงๆแจ้งได้
ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มด้วยนะ
แจ้งได้แจ้งได้พี่ส้มคะชอบเส้นเยอะๆขอเส้นเยอะแต่ได้ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
อ่ะเพิ่มให้แต่ถ้าพิเศษอ่ะ
เพิ่มให้
ก็จะมันแต่มัน
เพิ่มทุกอย่าง
เพิ่มทุกอย่างใช่ถ้าพิเศษก็จะเพิ่มทุกอย่างหรือพี่ส้มคะไม่เอาหนังหมู แต่ขอเป็นกากหมูเพิ่มได้ไหมอะไรแบบเนี้ยมันคุยกันได้ค่ะทุกคนเรามีช่องหมาย
เพราะมีหมายเหตุนะ
เหตุให้เขียนนะแต่ว่าหลังจากนี้จะใช้เป็นระบบแหละก็จะสบายขึ้นลูกค้าก็จะได้ QR code สั่งอาหารได้สบายมากแต่ว่าก็แลกมากับราคาต้นทุนที่ต้องจ่ายอันนี้ หอยทอดทุกคนจะเห็นเลยว่ามันกรอบแต่ว่า
มันเน้นไข่มันเน้นไข่
เป็นไข่นะเคยทุกคนเคยกินไข่เจียวที่มันฟูๆป่ะ
อารมณ์นั้น
เออมันคือ feel นั้นอะไข่เจียวที่มันฟูๆเขาก็ใส่แป้งมันก็เหมือนทำไข่เจียวฟูๆแล้วก็มีหอยอันที่แน่ๆก็คือมีลูกค้าประจำนะที่ร้านเรามีลูกค้าประจำเยอะมาก
เยอะมาก เยอะมาก
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำด้วยซ้ำแต่ก็อยากให้ลูกค้าขาจรแบบเปิดใจอยากให้ลูกค้าใหม่ๆเปิดใจมาลองมาชิมดูอะไรบ้างที่เราปรับปรุงไปแล้วอ่ะราคาลดแล้วราคาก๋วยเตี๋ยวลดแล้ว
มาจนแบบมาจนจำหน้าได้แล้วใช่ ค่ะ
ช่วยกันซื้อใหม่อยากให้ทุกคนมาถึงได้ถ่ายรูปแล้วแบบเนี่ยร้านส้มเช้งแม่งทุกอย่างจานเป็นสีส้มหมดเลย
เดี๋ยวเพิ่มเมนูอาหารไง
ตามเมนูอาหารจะมีเพิ่มขึ้น ลูกค้าที่ร้อนหนูแนะนำเข้าข้างในห้องน้ำตากแอร์มีแอร์ห้องน้ำแอร์เย็นมากแต่อาจจะมีหมานอนบ้านอยู่บางครั้งหนูไปลองคุยกับเจ้าของที่แล้วค่ะว่าหนูทำยังไงดีกับปัญหาเรื่องหมาเพราะเป็นหมาที่เขาเลี้ยงไว้
และเป็นหมาที่สะอาดนะหมาเขาอาบน้ำทุกวันนะคะ
อาบน้ำนะคะ หมาเลี้ยงหมาเลี้ยง
หมาเลี้ยงค่ะ
แล้ว
หมาอาบน้ำทุกวัน
เขาก็บอกหนูว่าหมามันอยู่มาก่อนพี่อีกพี่ก็เอาหมาออกไม่ได้พี่ก็ต้องเลี้ยงไว้แต่สิ่งที่หนูทำกันได้ก็คือจะไม่ให้หมามากวนเวลาที่ลูกค้ากิน
มาเดินมาอย่างเงี้ยไม่มีค่ะไม่มี
จะแบบขอโทษจริงๆจะทำให้มันดีขึ้นเรื่องรอคิวเพราะว่าลูกค้ามาเสาร์อาทิตย์มันแน่นมากจริงๆมันมีวันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งที่มันอาทิตย์ที่
แล้วก็ เอาไม่ทัน
แม่ต้องไปผัดเองเลยอะคือไม่ทันจริงๆเอาไม่ทันจริงๆก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ขอโทษลูกค้าด้วยที่แบบถ้ามาวันนั้นแล้วแบบได้รับประสบการณ์ที่
รอนาน
ไม่ดีไป
คือระบบคิดตังเราช้าเราเมนวลใช่ไหมคะเราก็ปรับระบบนะคะคิดว่า
ไม่เกินเดือนหน้า
ทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้วก็ที่คิดไว้ก็คือ
Delivery กำลังจะมีแล้วนะทุกคน
ก็น่าจะสรุปภายในเดือนนี้ได้ Delivery นะแล้วก็ตอนนี้ร้านเรายังหยุดวันจันทร์ต่อไปก็คือเราพยายามว่าน่าจะเป็นพฤษภานะคะอาจจะปรับให้เปิดได้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่ อาจจะ แต่อันนั้นต้องอยู่ที่
เดี๋ยวเราประกาศในนั้นแล้วกัน
ส่วนเรื่องเส้นหนูไม่อยากให้มาตัดสินกันว่าต้องเป็นเส้นแบนๆใหญ่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่
โนนี่บางคนมาเม้นบอกว่าเส้นใช้เส้นจันทร์สิคะขอโทษเส้นจันทร์ค่ะ
เส้นมันมีหลายแบบ
เส้นจันทร์มันมีหลายแบบค่ะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นแบนมันมีหลายแบบ
ใช่หนูก็เลยมองว่าแบบ
นี่เส้นจันทร์ค่ะ
เริ่มมอง
เส้นคนละอย่างกับที่ลวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะคนละอย่างกันนะอันนี้คือเส้นธรรมดามันจะเหนียวนุ่มอันนี้เส้นจันทร์มันจะมีความเหนียวมีความหนึบแม่บอกเลยว่าทุกคนถ้าใครเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวฮงไนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นเนื้อตุ๋นเป็นหมูตุ๋นส้มเนี่ยเป็น
คนละเส้น
FC ร้านเขาส้มกินก๋วยเตี๋ยวเขาตั้งแต่ชามละ60 บาทตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเขาชามเท่าไหร่รู้ไหมคะ89 บาทค่ะ
แต่ยังกินไหม
กิน แม่คิดว่าถ้ามันอร่อยอ่ะมันสะกดคำว่าแพงไม่ได้
แต่ฮงไนอร่อยจริงมันหนูเนี้ยหนูชอบกินปอประทีปถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือวันไหนก็กินปอประทีปเพราะฉะนั้นอ่ะมันเปรียบเทียบไม่ได้เลยว่าร้านเราจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดแต่หนูแค่ไม่เคยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่เป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบที่หนูเคยกินที่สุโขทัยอ่ะในกรุงเทพ
ประทีป ไม่มี
หนูไม่เคยเห็น
อันนี้คือเรายกสุโขทัยไปไว้ตรงนี้เลย
หนูไม่เคยเจอแต่หนูไม่ได้เบมว่าไม่มีหนูไม่เคยเจอแล้วกันเพราะหนูก็ตามหาเหมือนกัน
อันนี้ถ้าบอกว่าสาขานี้เป็นสาขาที่2นะสาขาแรกยังอยู่สุโขทัยอยู่อำเภอสวรรคโลกนะคะคุณสามารถไปกินทุกอย่างได้ที่อำเภอสวรรคโลกนั่นคือสาขาหนึ่งตอนที่เรามาเปิดสาขานี้สาขาที่2เนี่ยแต่เราไม่เคยพูดถึงสาขาหนึ่ง
แต่ไม่น่าเชื่อนะเรื่องตลกก็คือตอนที่ไปถ่ายรีวิวที่ร้านอาซี
อยู่ใน YouTube ก็มีเนี่ยไส้ทอด
คลิปนั้นมีคนตามไปกินเยอะมากถามอาซีอาซีบอก
ใช่
มีคนตามไปกินเยอะมากใครมาสุโขทัยก็ตามไปกินร้านอาซีแล้วก็บอกตามมาจาก YouTube
ใช่
แล้วคนก็อร่อยกัน แต่พอมาเปิดร้านเองสูตรเดิมคนด่า
ซึ่งคนที่ทำก็คือคนเดิม
คนเดียวกัน
ปิดคลิปไปแล้วลูกไม่มีอะไรแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะเราอยากให้ลองมาพิสูจน์กันนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะสามารถเม้นมาได้เหมือนเดิมค่ะอยากให้ทำอะไรนะคะแล้วต่อไปนี้ก็คือพยายามจะทำให้อาทิตย์ละคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้จะได้มีแจ้งเตือนให้เห็นเวลาที่เราลงคลิป
วันเสาร์อะไรลงวันเสาร์ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ลงวันเสาร์นั่นแหละแต่ว่าเวลาไหนไม่รู้
ขอบคุณนะคะ